รู้ไหมว่าการเลือกเสื้อผ้านะมันคือสนามรบ ขอโทษที่รอนะ ก็ไม่ได้รอนานอะไรขนาดนั้นหรอก บางทีที่ออกมาก่อนเพราะจะพูดแบบนี้หรอ เราน่าจะไปด้วยกันเลยนี่นะ เอาเถอะหน้าไปก่อนเลย จ้องนานไปแล้วนะ ก็แค่คิดว่าน้องสาวฉันน่ารักเองนี่นะ ต่อบ้า ดูเหมือนว่าจะแต่งตัวสุดๆเลยสินะ และเธอยังขยับมุมปากตอนดีใจอีก จริงๆเลย เฮ้ยเฮ้ยดูนั่นดิ แม่งโคตรน่ารักเลยว่ะ อยู่มอปลายปะวะคิดว่านะ ไปทักเธอดีมะ ถ้าแต่ต้องน้องสาวฉันรักก็สบุกแกหาไม่เจอแน่ ที่นี่แหละฮะ ร้านขายเสื้อของผู้หญิงนี่นะ ฉันอยากลองใส่ชุดนี้ดูนะ รอเดี๋ยวนะ ตรงนี้น่ะเหรอ ตรงนั้นแหละ สำหรับผู้ชายมันก็ลำบากไปหน่อยนะ ทุกๆอย่างที่นี่ก็มีแต่พวกชมพู่เหลืองเราก็ยังมีแต่ผู้หญิงเต็มไปหมดเลย โอ้เจอแล้ว คู่รักกันสินะ ฝ่ายผู้หญิงดูมีความสุขมากเลยแต่ฝ่ายชาย พวกเราโรงเรียนรำเดียวกันแล้วสินะ ลำบากสุดๆไปเลยนะเนี่ย เป็นไงบ้าง ก็ดูดีนะ แค่นั้นเองเหรอ ก็พวกเสื้อผ้ามันดูเป็นผู้ใหญ่ทำให้เธอน่ารักสุดๆเลยล่ะนะคาเรน ทั้งขาและสะโพกก็เรียวบางทีความเซ็กซี่ของเธอคงสะกดเราผู้ชายได้แล้วนะ คิดว่าฉันคงจะโดนเสน่ห์ของเธอเล่นงานเอาแล้วล่ะ ขอโทษนะพอเถอะ เราก็ไปกันหลายที่แล้วนะ แต่ก็ยังไม่ได้ซื้ออะไรเลย คาเรนก็ไม่ได้ดูเหนื่อยอะไรเลยผู้หญิงชอบอะไรแบบนี้งั้นหรอ ไงเจออะไรดีๆแล้วหรอ ไม่ขนาดนั้นหรอกอยู่ดีๆก็เงียบไปเลย ถึงปกติจะเป็นคนเงียบอยู่แล้วก็เถอะนะ ถึงตาฉันแล้วนะ ไรโนเบล ชอบจริงๆเลยนะ กำลังรอเรื่องนี้อยู่เลย ถ้าอยากได้งั้นก็เดี๋ยวให้ยืมกันก็ได้ ตามนั้นแล้วกัน ทำให้ติดทุกทีเลยนะพออ่านมันนะ ขอไปห้องน้ำหน่อยนะไปจ่ายอะไร ฮะบ่ายแล้วเหรอเนี่ย รู้สึกเหมือนตัวเองเสียเวลาไปมากมายไปกับการเลือกชุดกับข่าวเลยเลยนะ แต่ยังไงก็เธอจะปล่อยผ่านไปแล้วกัน ช้าจังเลยนะ ไปอยู่ไหนกัน ว้าวน้องสาวน่ารักจังเลยนะ เราไป มาเล่นกับพวกเราหน่อยสิ ฉันกำลังรีบอยู่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะไปไหนได้ดินนะต้องการอะไรจากน้องสาวของผมงั้นหรอ งั้นงั้นขอโทษด้วยนะครับ โอเคไหมคาเรน อืมคือว่า เออนี่ ขอบคุณ พวงกุญแจงั้นหรอเธอต้องการเจ้านี่หรอเขาคุยกับอะไรนะ โอเคงั้นไปกินข้าวเที่ยงกัน ได้สิ แบบนี้จะไปไหนต่อไหมล่ะ ยังมีร้านเสื้อผ้าอีกอยู่นะ ก็ได้คาเมซิซังได้โปรดคบกับผมด้วยครับ ขอโทษด้วยนะแต่ขอปฏิเสธ ทำไมกันล่ะครับฉันมีคนที่ชอบอยู่แล้วนะ ฮ่าใกล้สอบแล้วสินะ คาเมซิซังเกรดไม่ค่อยดีหรอ ก็ไม่เชิงหรอกฉันเป็นพวกไม่ค่อยมั่นใจ ในตัวเองเท่าไหร่นะ แต่คามิยะคุงทำข้อสอบได้เต็มตลอดเลยนี่นะ ถึงจะไม่เห็น status ของตัวเองแต่บาง skill ของเรามันก็เพิ่มขึ้น ตอน level up ไม่ว่าจะเป็นพลังโจมตีพลังป้องกันหรืออื่นๆก็ด้วย พอเป็นอย่างนั้นเราจึง up ค่าความเฉลียวฉลาดเข้าไปเพื่อจะทำข้อสอบได้หรือทำให้เราเอาแต่หลับได้ทั้งวี่ทั้งวันเลย คือว่าผมเรียนด้วยตัวเองนะ โอ้โห นี่คามิยะคุง ท่านนายไม่ว่าอะไรหรอก็ ช่วยสอนเรื่องพวกนี้ให้ฉันหน่อย จะได้ไหมนั่นสินะกล่าวมาแล้วเชียวมันคงจะไม่ดีอยู่แล้วหรอหืม จริงหรอ งั้นก็หลังเลิกเรียนเอาเป็นที่บ้านของผมได้ไหมล่ะ ได้เลยจะทำเท่าที่ทำได้นะ จะได้ไปบ้านของคามิยะคุงด้วยนะ เราตอนไปบ้านเพื่อนก็ไม่เห็นจะตื่นเต้นอะไรขนาดนั้นเลย คงต้องกลับบ้านเพื่อไปเปลี่ยนชุด บันเทิงจังเลยนะคุณเธอ หลังเลิกเรียน ยินดีต้อนรับกับมีแขกด้วยหรอ เพื่อนร่วมห้องฉันคามิชิซัง ซากายะคามิชิยินดีที่ได้รู้จักนะ เช่นกัน มีอะไรแปลกหรอแฟนหรอ จะจะฉันกับคามิยะคุงนะไม่ไม่ไม่ได้เป็นแฟนแฟนแฟนไม่ไม่สิฉันนะ ยังไม่ได้ถึงขั้นนั้นก็ได้ แย่ละสิ จะยังไงก็เถอะนะพอดีจะไปเรียนที่ห้องฉันนิดหน่อยนะ เรียนหรอ เราแค่จะสอบกันแล้วนะ งั้นขอร่วมด้วยคน เรียนสินะใกล้จะสอบกันแล้วหรอ เร็วๆนี้หรอ เอ่อว่าแต่คาเรน ทำไมเธอถึงอยู่ตรงนั้นล่ะ เหตุผลก็ข้างๆนายยังว่างอยู่ไง มันอึดอัดนะ ไม่นะเธอกำลังทำให้เรารู้สึกอึดอัด จะฉันขอไปนั่งด้วยคนนะ ไม่ดิ แล้วทำไมเธอถึงมานั่งตรงนี้ด้วยเนี่ย เย็ดเคโคตรอิจฉาเลยว่ะอ่ะเออสาวๆเราจะเรียนกันได้ยังไงครับ เงียบไปก่อนคามิยะคุงเรากำลังคุยกันอยู่นะ จะฉันขอออกไปเอาเครื่องดื่มกันนะ มันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงเนี่ยชอบหรอพี่ชายฉันนะเออฉฉันชชหรอชอบ อ่านง่ายจังเลยนะ ฉันก็ด้วย ฉันเองก็ชอบพี่ชายเหมือนกัน เรื่องทั้งหมดที่ทำไปขอโทษด้วยนะ มาไม่เป็นไรหรอกจ้า ฉันเองก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันที่ทำแบบนั้นนะ แล้วชอบพี่ได้ยังไงหรอ จะจะบอกก็ได้นะ แต่คาเรนจังต้องบอกฉันก่อน ได้สิ เฮ้ แล้วเขาก็ช่วยเธอจากการโดนแกล้ง คามิยะคุงนี้ยอดไปเลยนะ หลังจากนั้นก็เลยไปที่เตียงเพื่อพูดขอบคุณนะ เธอนอนด้วยกันงั้นเหรอ ไม่ไม่นะ พวกเธอเป็นแค่พี่น้องกันนะ แค่แค่นั้นนะ พวกเราแค่นอนด้วยกัน แค่นั้นเอง เอ๋แค่นอน แค่นั้นเหรอ นึกว่าไปที่เตียงเพราะเรื่องนั้นซะอีกนะเนี่ย แม้ว่า พวกเราเป็นพี่น้องกันจริงๆ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาหรอกนะ ครอบครัวของพี่เขาเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุเมื่อนานมาแล้วนะ แล้วครอบครัวฉันที่เป็นญาติเลยรับมาเลี้ยง งั้นเหรอแบบนี้เอง เราไม่เคยรู้อดีตของเขามาก่อนเลย ดูเหมือนพี่เขาก็ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะงั้นก็ไม่ต้องห่วงอะไรหรอก คิดว่างั้นนะ เกี่ยวกับเรื่องนั้นเรารู้ เกี่ยวกับคามิยะคุงก็แค่ตอนอยู่โรงเรียนแค่นั้นเอง เอ๋คาเรนจัง เธอช่วยบอกเรื่องเกี่ยวกับคามิยะคุงอีกได้ไหม ฉันอยากรู้จากเขาให้มากกว่านี้นะ ได้สิ ถามอะไร ตรงนั้นคงได้ลุกเป็นไฟไปแล้ว หลังจากที่เราออกมาไม่เข้าไปคงไม่ได้แล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น เอ๊ะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อย่างนั้นแล้วก็แบบนั้นนะ ฮะ จริงงั้นเหรอเนี่ย เออ มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย หลังจากที่นายออกไปน่ะหรอ ความรักผู้หญิงนะ พวกผู้ชายไม่มีวันจะเข้าใจหรอกนะ นะ คาเรนจัง ใช่หรอล่ะ สายะจัง งั้นก็ได้เวลาเรียนกันแล้ว เออ จริงเหรอ นั่งลงสิ หวังว่าพวกเธอจะสนิทกันบ้างนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็กลับมาลงคลิปกันแล้วนะหลังจากที่ห่างหายไปนะ เนื่องจากว่า ผมนั้นนะต้องการที่จะไปดัน ช่องรองให้ถึง หนึ่งพัน ซับไวๆนั่นเองก็เลยหายไปแล้วก็เป็นช่วงที่ โรงเรียนผมมีกิจกรรมเยอะมากๆอะไรไม่ได้ก็มาทำคลิปให้นะครับผมนะหลังจากนี้ก็คงจะกลับมาทำคลิปให้บ่อยๆทีๆนะครับผมเนาะก็ คลิปนี้ผมกลับมาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับผมนะถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะครับผมแล้วก็ วันนี้ผมเสียงผมไม่ค่อยดีก็ขออภัยด้วยนะครับผมนะ ไปโรงเรียนก็ต้องใช้เสียงกับพวกเวรตะไลไฟไหม้นั่นเองนะครับก็เลยเสียงไม่ค่อยดีนะ วันนี้ก็ ก็ นั่นแหละนะก็ มีข้อผิดพลาดประการใดก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็ออกไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
I'm in love with you. Ooh, I'm in love with you. I think I'm in Love, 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 I'm in love with you. I'm in love with you.